ไปมา ห้าหกเจ็ดแปดไม่เข้าใจนะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเท่าไหร่นะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดสวัสดีครับ สี่ห้าหกเจ็ดสองห้า สองสามสี่ห้าหก
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ
เจ็ด แปดอายงหนึ่ง
ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา
สองสามสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอวมา
ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่ารอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็น
เจ็ดแปดอ่ะเร็วสามมา
เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น
เร็วสาม
รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย
สี่ ห้าหก เจ็ดห้าสอง
ไม่นานก็โทรกลับมาเอาแล้วว่าเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสิบ สาม สี่ห้าหก
เขาและ
เจ็ด
ขอพัก
แปดอ่ะลอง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 
พักพักพักแฟนคุณขอพัก
สี่
พักพักพักแล้วตอนนี้หลับ
ห้าหก เจ็ดเพลงนะคะ
หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเล
ไปมา ข้อเท้า
ย
สองสามสาม
แฟนคุณใจนอก
สี่
นอกนอกนอกแดกนั่นสักตับ
ห้าหก เจ็ด แปดค่ะ
ตับตับตับรีบมารับก่อน
สามสี่
ค่อยไปเคลียร์กัน
ห้า หก เจ็ดแปดได้
แรงจริงไม่ธรรมดาไม่ต้องโซดาเติมจนเต็มปากกาจุดจบของตุลาขอพับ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 ได้เวลาขอพับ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 พั
ห้า สามสวัสดีครับสี่ ห้า หก เจ็ดเอ้าหัวไหล่ ห้า
บ
เจ็ด ห้าแล้วหกสวัสดีครับเจ็ด สอง
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา
เจ็ด ห้า หก เจ็ดสองแขน
ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง
ห้า
คนคิดถึงเข้าใจหรือเปล่ารอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นาน
ได้นะ เฮ้ย สามแล้ว เจ็ด
โทรกลับมา
ห้าแข็งแรงค่ะ
เอา แล้วเว้ยเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา
หก เจ็ดอ้าวบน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  หนึ่ง สองแล้ว สาม
แฟนมึงขอพัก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 แฟนมึงขอพัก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 ตอนนี้เสือก
สี่ ห้า หกเก้า เจ็ด มาทั่ว
หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
เอายิ้มไว้นะมีมีแมวมองนะ
น็อกน็อกแดกนั่นสักน็อก
ห้า
น็อกน็อกน็อกรีบมารับก่อน
หก เจ็ด สามเลย
ค่อยไปเคลียร์กัน
เฮ้ย เฮ้ยสามแล้ว
แฟนมึงขอพัก
สี่แล้ว
พักพักแฟนมึงขอพัก
ห้า หก
พักพักพักตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเล
เจ็ดห้า ห้า ห้า สี่
ย
ห้า
แฟนมึงมันน็อก
หก
น็อกน็อกน็อกแดกนั่นสับน็อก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 รีบมารับก่อน
เจ็ด สามแล้ว สี่
ค่อยไปเคลียร์กัน
ห้า หกห้า
ร้านกับร้านเว
แค่สามแขน เจ็บมากๆแล้วอากาศร้อนใช้กันไปนะ ค่ะ